สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมคลังแสงอาวุธนะครับผมก็คือเอาง่ายๆทุกๆต้นเดือนนะครับผมก็จะมีกิจกรรมนี้แหละนะครับคลังแสงอาวุธก็เกมก็ได้เอาในส่วนของ skin ปืนอาเวลนะผมได้เข้ามาในเซิร์ฟนะผมทุกๆทุกๆเดือนอ่ะเอาง่ายๆทุกๆเดือนอ่ะใครที่ยังไม่มีก็คือมันก็มี skin วนไปเรื่อยๆนะครับผมแต่รอบนี้มาในส่วนของ เอ็ม พี สกาแล้วก็อันนี้ก็เป็นกอซ่าแล้วก็ตามด้วยทอมสันนะครับผมมาพร้อมเติมปุ๊บรับปั๊บยี่สิบเพชรไม่รู้ว่ามาเติมอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราเราต้องไปดูในเกมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับน้องๆคนไหนยังไม่ได้กดไลค์ก็แชร์กดตามนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจไปด้วยละกันนะครับน้องๆคนไหนที่กดไลค์กดแชร์กดตามแล้วก็ไปดูคลิปพร้อมๆกับพี่เลยไป Let's go เออโอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ exdgamer นะครับ โอเคผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับผมเป็นในส่วนของ skin คลังแสงอาวุธนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับน้องๆคนไหนยังไม่พงไม่มีเพชรนะครับน้องๆสามารถไปเติมได้ที่เพจ Easy Card นะผมเติมผ่านเมลพาร์หรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี มีสองรูปแบบให้น้องเลือกเติมนะผมแล้วแต่น้องๆสะดวกนะครับน้องๆสะดวกแบบไหนก็เติมแบบนั้นนะครับผมนี่ก็ได้คลิปเหมือนเดิม อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ต้องอยู่ในส่วนของนี้ อันไหนอ่ะอันนี้เหรอ เติมปุ๊บรับปั๊บยี่สิบเพชรแบบนี้เหรออ๋อ คือภาพภาพมันก็จะแบบไม่เหมือนเดิมเลยนะคือแบบเมื่อเมื่อกี้พี่เข้าเข้าใน Play Store อ่ะเอ้ยไม่ใช่ Play Store ดิไอ้ BlueStacks อ่ะมัน พี่เข้าไปในเกมปุ๊บแล้วก็เครื่องคอมมันดับนะผมเลยช้าแล้วก็หลังจากนั้นคือเข้าไม่ได้เลยนะครับผมพี่เลยมาเล่นใน แอล ดี ภาพไม่รู้ว่ามันจะต่างกับของเขาหรือเปล่าจะไม่ได้อะไป ดูนี่นะผมเป็นในส่วนของคลังแสงอาวุธนะผมก็เหมือนเดิมนะผมจบ ครบหนึ่งร้อยครั้งการันตีนะผมอันนี้ก็โทเค็นนี้ก็ ก็ห้าอันเนาะห้าโทเค็นเพื่อมาแลกหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นนะครับผมสำหรับโทเค็นกลางนะผมตอนนี้พี่มีอยู่สองโทเค็นนะครับผมเบาๆไป แล้วก็พวกนี้ก็เป็นในส่วนของ skin นะผมใครที่ยังไม่มี skin ไหนก็ลองมาสุ่มมาเติมกันได้นะครับอันนี้ก็ถ้าเราได้ skin ซ้ำมันก็จะกลายเป็นห้าโทเค็นนะครับผมให้เราเข้ามาแลกในส่วนของไอ้ตัวนี้นะผม เอ่อไอ้นี่ก็ประมาณพันห้าร้อยเพชรนะผมก็หนึ่งร้อยครั้งเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ขอไม่นั้นแล้วกันนะพี่ขอสุ่มไม่ได้สักไอ้นี้แล้วกันเพราะยังไง skin พี่ก็มีครบทุกกระบอกแล้วนะครับผมแต่คือจะเก็บโทเค็นกลางไว้อัพ skin ปืนไป let's go คลิปนี้พี่จะมาล่าในส่วนของโทเค็นนี้โทเค็นกลางนี้ เฮ้ยอ๋อโทเค็นกลางมันได้โทเค็นกลางแล้วไปครับไปครับ มันจะได้หรือเปล่าโอ้เรานี้ได้เยอะ เราได้เยอะแต่มันก็ยังไม่คุ้มนะ ได้เยอะแต่มันก็ยังไม่คุ้มอ่ะ มันร้อยห้าสิบเพชรเลยนะ ตกชิ้นละเท่าไหร่วะชิ้นละสิบหรอ ใช่หรอเพราะแบบเพราะแบบถ้าเราเกยจริงๆก็ประมาณพันห้าร้อยเพชรการันตีนะผม หรือพันสองวะ เนี่ยได้มา ได้มาหนึ่งตัวเคนเฮ้ยสองเลยเหรอเฮ้ยเอาว่ะ เอ้ยแต่ก่อนนั้นพี่ไม่รู้ว่ากี่เพชรนะใครที่ทายถูกฝากคอมเมนต์ด้วยนะผมว่าพี่หมดกี่เพชรนะผมตั้งแต่ต้นกีต้นคลิปอ่ะจนถึงตอนนี้อ่ะ โอ้ได้แล้วโอเคสวยไม่รู้ว่ากี่เพชรอ่ะน้องๆฝากน้องๆคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าพี่หมดกี่เพชรเพราะแบบพี่สุ่มไปประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีเอง ได้มาแล้ว โอเคแลกไปนะ กี่โทเค็นเนาะเมื่อกี้ประมาณ สองหรือสามประมาณสามละมั้งนะผมสามสามโทเค็นละมั้งเมื่อกี้ ใครที่ ยังไม่รู้ยังไม่เพชรก็ลองไปเติมกันได้นะผมแล้วก็อย่าลืมเม้นไว้ด้วยนะครับผมว่าพี่หมดกี่เพชรนะผม มีต้มไอ้ไอ้ไอ้โคป้าแล้วก็ ซัมสันนะผมสกา ไอ อีกอันหนึ่งกอซ่าเดี๋ยวพี่ขอไปดูก่อนว่า พี่มี skin อะไรบ้างที่ยังไม่ได้อัพ อัพเลย คือแบบเพิ่งโหลดมาไง เฮ้ยกอซ่ากอซ่ามีด้วยนี่หว่ากอซ่าพี่เพิ่งได้เวลสามเองว่ะกับ skin กอซ่านี่ แล้วก็ skin อะไรอีกวะทอมสันทอมสันทอมสันนี่เวลเจ็ดนะผมแล้วก็ไม่ใช่เอ็นมัดไม่ใช่ ไอ ไม่ใช่อันนี้ สองก็ไม่ใช่ เอ็ม พี ฟาร์มัส ยู เอ็ม พี สกา เอ็ม เอสองปลาดุกแล้วก็อันนี้นี่ก็เวลเจ็ดสกาก็เวลเจ็ด เอ เค ยู เอ็ม พี แล้วคือพี่ขาดอะไรบ้างวะ เออ เดี๋ยวนะที่ยังไม่เวลเจ็ดเนาะ เอ็ม พี นี่เวลเจ็ดเลยนะแล้วก็ ยู เอ็ม พี เวลเจ็ด สกาสกาสกา สกาเวลเจ็ดนะครับผม ยู เอ็ม พี สกาแล้วก็มีอะไรอีก ยู เอ็ม พี สกาทอมสันแล้วก็ โอเคจำได้แล้ว อยู่ไหนวะ กินปืน น่าจะขาดเพียงแค่ไอ้ กอซ่านะที่ยังไม่เจ็ดนี่นะสกาเวลเจ็ด เอ็ม พี เอ็ม พี สี่ศูนย์ เอ็ม พี ศูนย์เวลเจ็ด แล้วก็ ทอมสันเวลเจ็ดนะผมขาดเพียงแค่กอซ่าอย่างเดียวกอซ่าเวลสาม ไป นี่ นี่คือได้อะไรวะอ๋อได้เอฟเฟกต์การปะทะพร้อมกับเอฟเฟกต์การโจมตีเวลห้าก็จะได้ในส่วนของเอฟเฟกต์สังหารแล้วก็เอฟเฟกต์การยิงนะผมเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน skin อะไรที่ยังไม่ได้อัพบ้าง อ๋ออันนี้นี่ว่ายังไม่ได้อัพ ซองแมลงป่องเพราะยังไงก็เวลเจ็ดแล้วนะจริงๆอ่ะแต่คือซองนี้มันถึงเวลแปดเว้ย งั้นเดี๋ยวขออัพเป็นสกาเลยไป นี่อันนี้คือเอฟเฟกต์การสังหารนะผมเมื่อเราสังหารนะมันก็จะขึ้นให้แบบนี้นะผมแล้วก็เอฟเฟกต์การยิงไปกระบอกนะ แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของเวลหกได้โมเดลใหม่พร้อมกับปลดล็อกนะผมปลดล็อก อาชิบิตี้ นี่ โคตรเท่โมเดลใหม่พร้อมกับท่าทางด้วยว่ะเอเจ็ดอ่ะทีนี้ได้ปลดล็อกสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่อ เอช พี อะไรวะเลือดอ่ะเยอะกว่าฝั่งตรงข้าม คือถ้าถ้าฝั่งตรงข้าม เอ่อแปดสิบผมเก้าสิบแบบนี้ผมยิง แรงแบบนี้หรอน่าจะใช่ แล้วก็โมเดลใหม่แล้ววันนี้ก็คือสุดแล้วใช่หรือเปล่าใช่นะแล้วมันต่างกันยังไงวะสองอัน น่าจะไม่ค่อยมีอะไรบ้างหรือว่ามันต่างวะ หรือว่ามันต่างกันยังไงอ่ะลองดูนะไอ้คือว่าเจ็ดนะครับ หรือเปล่า อ๋อ สังเกตดูดีตรงนี้นะนี่ตรงนี้ มีแค่ควันขึ้นมา หกร้อยโทเค็น เชดเค เกินไปท่าน มีแค่ควันขึ้นมาคือหกร้อยโทเค็นเลยอ๋อ เอ้ยแล้วก็ท่าทางก็ประมาณนี้นะผม ท่าทางไอ้ เจ็ดแปด นี่ เทหรือเปล่าเทหรือเปล่า โอเคประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคแต่คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับ see you again.